สวัสดีนะครับก็กลับมา พบกันนะครับผมอาจารย์โอมมากีนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาบอกในเรื่องของ ดวงราศีทั้ง 12 ราศีกันนะครับ ครับสวัสดีนะครับ เราก็จะมาพูดถึงชาวราศีมีนกันนะครับชาวราศีมีนนะครับในช่วงนี้จะมีเกณฑ์ ชะตาชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะครับเนาะ ทีนี้ เราก็จะมาทำนายในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีมีนนะครับชาวราศีมีนนะครับตอนนี้นะครับหน้าที่การงานต่างๆของชาวราศีมีนนะครับยังมีการแข่งขันนะครับยังต้องใช้ความสามารถนะครับเพื่อที่จะให้เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจในหน่วยงานนะครับเพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีมีนนะครับในช่วงนี้นะครับมีเกณฑ์การแข่งขันในเรื่องของหน้าที่การงานเยอะมากนะครับเมื่อท่านทำหน้าที่การงานเข้าเป้าทำหน้าที่การงานดีขึ้นนะครับท่านก็จะสามารถที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะมีความเจริญก้าวหน้าด้วยนะครับเนาะยังไงก็ขึ้นอยู่ที่ผู้ใหญ่นะครับสำหรับหน้าที่ การงานผ่านไปแล้วทีนี้เราจะมาดูการเงินของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับเนาะชาวราศีมีนนะครับเขาบอกว่าในช่วงนี้นะครับชาวราศีมีนมีเกณฑ์นะครับที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ มีเกณฑ์ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับชาวราศีมีนนะครับเขาบอกว่าเหมือนได้รับโชคสองต่อในเรื่องของการเงินเพราะว่าการเงินในช่วงนี้สภาพคล่องนะครับที่สำคัญสามารถยังเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ด้วยนะครับเนาะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของเกณฑ์ความรักกันบ้างนะครับของชาวราศีมีนนะครับในเกณฑ์ความรัก ของชาวราศีมีนนะครับในช่วงนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนรัก คู่ครองนะครับ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันดูแลเอาใจใส่กันดีนะครับมีความ เข้าอกเข้าใจ แล้วก็ที่สำคัญคือมีความเอื้ออาทรต่อกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีของชาวราศีมีนนะครับ เราได้ทำนายทายทักในเรื่องของการงานการเงินความรักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดูว่าชาวราศีมีนจะต้องเสริมดวงชะตากัน นะครับชาวราศีมีนนะครับเขาบอกว่าให้ไปบูชาองค์พระราหูนะครับเพราะว่าถ้าชาวราศีมีนนะครับได้บูชาองค์พระราหูนะครับซึ่งเป็นเทพแห่งโชคลาภเป็นเทพแห่งการประทานพรนะครับและที่สำคัญนะครับเมื่อชาวราศีมีนนะครับได้สักการะบูชาได้ไหว้องค์พระราหูแล้วนะครับก็จะบังเกิดแต่ความเป็นมงคลขึ้นกับชีวิตของชาวราศีมีนนะครับยังไงนะครับผมเองก็ขอให้ชาวราศีมีนนะครับโชคดีครับ